โปรแกรม Microsoft Word เป็นโปรแกรมจัดการด้านเอกสารเพื่อความสะดวกและรวดเร็วในการจัดพิมพ์เอกสาร จากเดิมที่ใช้เครื่องพิมพ์ดีดซึ่งอาจมีข้อบกพร่องหลาย ๆ อย่าง เช่น ความล่าช้าในการจัดทำ ความสวยงามเป็นระบบระเบียบยังมีน้อย รวมทั้งจำกัดการแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงเอกสารในภายหลัง เมื่อคอมพิวเตอร์เข้ามามีบทบาทมากขึ้น การนำคอมพิวเตอร์มาช่วยในการสร้างและตกแต่งเอกสาร ด้วยโปรแกรมการพิมพ์เอกสารที่สามารถบันทึกข้อมูลเพื่อนำกลับมาเปลี่ยนแปลงแก้ไข ดัดแปลง แทรกรูปภาพ แทรกตาราง หรือการเปลี่ยนขนาดและคุณสมบัติของตัวอักษรได้ สิ่งต่าง ๆ เหล่านี้ โปรแกรม Microsoft Word สามารถจัดการได้เป็นอย่างดี
วันนี้เราจะมาสอนวิธีการใช้โปรแกรม Microsoft Word สองพันสิบสาม มารู้จักกับส่วนประกอบของ Microsoft Word สองพันสิบสาม ไฟล์ สำหรับเรียกคำสั่งจัดการทั่วไป เช่น คำสั่งเปิดไฟล์ หรือสร้างไฟล์ใหม่ สอง Quick Access Toolbar ปุ่มคำสั่งด่วนหรือคำสั่งที่ใช้บ่อย เช่น บันทึกไฟล์ หรือย้อนกลับ สี่ Ribbon ศูนย์รวมคำสั่งทั้งหมดของแถบเครื่องมือที่เกี่ยวกับการจัดการเอกสาร การจัดรูปภาพ และการวาดภาพ ห้า Status Bar แสดงข้อมูลเกี่ยวกับไฟล์ที่เปิดใช้งาน เช่น แสดงจำนวนหน้าของเอกสารและหน้าปัจจุบันที่กำลังใช้งาน หก โปรแกรม Windows Control ปุ่มจัดการกับหน้าต่างที่กำลังใช้งาน เจ็ด Help ปุ่มช่วยเหลือ เมื่อใช้งานแล้วเกิดข้อสงสัยให้คลิกปุ่มขึ้นมาช่วย แปด Scroll Bar เลื่อนดูเอกสารอย่างรวดเร็ว เก้า Ruler Bar เส้นไม้บรรทัด ส่วนที่แสดงความกว้างยาวของเอกสาร สิบ Area พื้นที่พิมพ์งาน
ขั้นตอนการคัดลอกข้อความ หนึ่ง เลือกข้อความที่ต้องการ แล้วก็วางเคอร์เซอร์ขอบ เสร็จแล้วคลิกขวา เลือกคัดลอก วางในตำแหน่งที่ต้องการ วางเคอร์เซอร์ในตำแหน่งที่ต้องการจะวางข้อความ และกดคลิกขวา เลือกวางแบบข้อความเท่านั้น หรือจะ คอนโทรล วี ขั้นตอนการตัดข้อความ วางเคอร์เซอร์และตัดและครอบข้อความที่ต้องการ คลิกขวา เลือกคำว่าตัดหรือ คอนโทรล เอ็กซ์ การจัดรูปแบบตัวอักษร จะมี ชิดซ้าย กึ่งกลาง ชิดขวา เต็มแนว และการกระจายแบบไทย การตั้งค่าแท็บ ดับเบิลคลิกที่ ไม้บรรทัด การตั้งค่าแท็บ ดับเบิลคลิกที่ไม้บรรทัด เลือกข้างล่างแท็บ และพิมพ์ ระยะแท็บที่เราต้องการเป็นเซนติเมตร กดคำว่าตั้งค่าและตกลง การพิมพ์ข้อความในกล่องข้อความ ไปที่ แทรก เลือกกล่องข้อความ วาดกล่องข้อความ และวาดกล่องข้อความลงไป พิมพ์ข้อความที่ต้องการจะพิมพ์ สามารถ ตกแต่งกล่องข้อความได้โดยการเติมสีของรูปร่าง เปลี่ยนเส้นของเปลี่ยนเส้นสีกรอบและขนาดสีกรอบ หรือว่า เปลี่ยนลักษณะของเส้น การจัดเอกสารเป็นแบบคอลัมน์ ไปที่ แทรก การจัดเอกสารเป็นรูปแบบคอลัมน์ ไปที่เค้าโครงหน้ากระดาษ เลือกคอลัมน์ เลือกคอลัมน์ตามจำนวนที่กำหนดไว้ เสร็จแล้วกดตกลง ก็จะได้สามคอลัมน์ การใช้ อักษรศิลป์ ไปที่แทรกเลือกอักษรศิลป์ จะมีอักษรรูปแบบต่างๆให้เราเลือก สามารถเปลี่ยนสีของรูปแบบอักษรศิลป์ได้ โดยการ เข้าไปที่ รูปแบบ และเลือกใส่สีของตัวอักษรได้ตามใจชอบ เอฟเฟกต์รูปร่าง ก็คือการทำให้ ตัวอักษรของเรานูนเรืองแสงขอบจางสะท้อนแสงและการเพิ่มเงานั่นเอง การใส่ สีของพื้นหลัง ไปที่ ออกแบบ เลือกสีของหน้า และเลือกสีที่เราต้องการได้เลย หรือต้องการเพิ่มสีแบบอื่นๆให้ไปที่ เอฟเฟกต์แบบเติม สามารถเลือกสีแบบไล่ระดับสี พื้นผิว ลวดลาย แล้วก็รูปภาพได้ เสร็จแล้วตก เสร็จแล้วเลือกคำว่าตกลง ลายน้ำ เราสามารถเลือกลายน้ำแบบกำหนดเองได้ โดยการ ใส่ลายน้ำแบบรูปภาพ และการใส่ลายน้ำแบบข้อความ การแทรกรูปภาพ เข้าไปที่แทรก เลือก รูปภาพ เราสามารถเลือกรูปภาพจากในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราออกมาใช้ได้ในหน้ากระดาษ นี้ เสร็จแล้วกดคำว่าแทรก เราสามารถตกแต่ง รูปภาพของเราที่เอามาลงได้ โดยการเติมกรอบรูปภาพ การ
What would I do without your smart mouth?
ใส่สีเอฟเฟก ต์แนวศิลป์
Drawing me in and you kicking.
การแก้ไขความสว่าง และความมืดของ รูปภาพ การใส่สีของรูปภาพให้เป็นสีอื่นแตกต่างออกไป การเปลี่ยนรูปภาพ ก็คือ การที่เราเอารูปภาพอื่น แทรกเข้ามาอยู่ในรูปภาพที่เราได้ลงไว้ในตำแหน่งเดียวกัน ในจุดจุดเดียวกันในขนาดเดียวกัน การการตั้งค่ารูปใหม่ก็คือการย้อนกลับไปค่าเริ่มต้นนั่นเอง ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ